โครงการหลวงขุนแปะในพื้นที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ช่วยให้ราษฎรนั้นมีอาชีพที่มั่นคงลดการบุกรุกป่าและทำไร่เลื่อนลอยด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าในการส่งเสริมการปลูกพืชเมืองหนาวทดแทนครับ
ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนแปะหนึ่งในพื้นที่ดำเนินงานจาก สามสิบเก้า แห่งของมูลนิธิโครงการหลวง ตั้งอยู่ในเขตบ้านขุนแปะ ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ครอบคลุมพื้นที่ สี่ หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวเขาเผ่าปกากยอและเผ่าม้ง รวม เจ็ดร้อยหกสิบ ครัวเรือน เดิมชาวบ้านในพื้นที่มีปัญหาความยากจน มีการบุกรุกป่าเพื่อปลูกฝิ่น ทำไร่เลื่อนลอย อีกทั้งเส้นทางคมนาคมในพื้นที่มีความลำบากปัจจุบันศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนแปะได้ดำเนินการส่งเสริมอาชีพโดยนำผลจากการวิจัยพืชที่เหมาะสมกับพื้นที่หลากหลายชนิดส่งเสริมแก่เกษตรกร ทั้งผักสมุนไพรผลไม้ ไม้ดอกเมืองหนาวและกาแฟ ในพื้นที่ปลูก ห้าร้อยเจ็ดสิบ ไร่ มีผลผลิตจำหน่ายผ่านร้านค้าของโครงการหลวงคิดเป็นมูลค่ากว่า สิบหก ล้านบาท เกษตรกรในพื้นที่มีรายได้เฉลี่ย ห้าถึงหก หมื่นบาทต่อปี สูงกว่าเกณฑ์ชี้วัดความยากจนของประเทศ ผลผลิตหลักประกอบด้วยอะโวคาโด สวรส กะหล่ำปลี ผักกาดขาวปลี ส่วนไม้ดอกไม้ประดับที่โดดเด่นในพื้นที่ได้แก่ไฮเดรนเยีย ด้วยสภาพอากาศที่เย็นสบายอยู่ในพื้นที่สูง พื้นที่ปลูกไม้ดอกเมืองหนาวแห่งนี้จึงกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในชุมชนที่เป็นที่นิยมในขณะนี้ สร้างรายได้จากการเก็บค่าเข้าชมให้กับชาวบ้านอีกทางหนึ่ง นอกเหนือจากรายได้จากการตัดดอกจำหน่ายผ่านโครงการหลวงซึ่งเกษตรกรมีรายได้จากการเปิดให้ท่องเที่ยวเรียนรู้เชิงเกษตรถึงปีละ หนึ่ง ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมงานหัตถกรรมพื้นบ้าน พัฒนาอาชีพและความเป็นอยู่ของชุมชน และสร้างผลิตภัณฑ์ชนเผ่าปกากยอ จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวอีกทางหนึ่งด้วย จากจุดเริ่มต้นของงานส่งเสริมเกษตรแล้ว โครงการหลวงขุนแปะยังประสานความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่พัฒนาปัจจัยพื้นฐาน ทั้งระบบชลประทานและเส้นทาง พร้อมทั้งจัดระเบียบพื้นที่ให้ราษฎรอยู่ร่วมกับป่า สามารถทำประโยชน์ในพื้นที่ได้อย่างถูกต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย พร้อมลดปัญหาการเกิดฮอตสปอตมุ่งสู่การเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำ ตามเป้าหมายในการเข้ามาช่วยเหลือของโครงการหลวง เพื่อให้คนมีอาชีพที่มั่นคง และสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน
จากรายได้ที่